ถ่านอยู่นี่ว่า
โดย
นี่เด้ ลำธารคักอีหลีนี่เนาะ
เป็นลำธารนะ น้ำไหลตาดตาดพี่น้องเอ้ย
แล้วไปกินเทียนเพิ่นกับ
กับพ่อใหญ่นะบ่
เออ แล้วเดี๋ยวบ่ปิดเตานี่
สิถิ่มสิปะ เจ้านั่นไรเฮาก็
อีต้นเขาพร้อมเนาะ
อีต้น
เจ้าไปเบิ่งสภาพการอันอยู่บ้านเขาก็ข่อยเบิ่งในคลิปคือแนวอีต้นเขาก็บ่มีหยัง พ่อแม่เขาก็บ่ได้สน
แฮงโหดกว่าเฮาอีก
แฮงหนักเนาะทางนั้นน่ะ บ่มีบ่อนทำมาหากินบ่อ้ายทางนั้นน่ะ
เพราะไอ้เทิดยังบ่ทันได้ไปเรื่องคุ้นเคยแถวนั้นเนาะ สวัสดีพี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกันอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มาตามหาไอ้เทิดพี่น้องเนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนรินแสะๆ อยู่ แต่ว่าเฮาหมุนมาเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ป๊าดติโตพี่น้องเนาะ หมุนมา เป็นห้วยเป็นฮ่องพี่น้องเอ้ย ผู้ ป๊าด ไปจะได้นี่ไอ้เทิด ไปจังไดนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไอ้เทิดผู้ เฮ็ดเตาถ่าน หรือว่าอาชีพของลาวก็สิเฮ็ดเตาถ่านนะ แต่เก่าก็ได้ แต่ว่าขายถ่านขายหยังพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำ หรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะพี่น้องเอ้ย ครับ ขนาดไอ้เทิดก็ได้ โอ้ สันแท้นี่
สันได้
โอ้เด้ ฮึบ โอ้ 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 พี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำไหลตลอดเนาะไอ้เทิดเนาะ เออ พอมามื้อนั้นก็เห็นน้ำไหล ฝนตกนี่มันซึมลงมาแต่โคกเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ เบาดีสิมาได้บ่บาดนี่ โดย พี่ได้โตดลงมานี่ สันช้ำ เทิดหัวอะไรทางนี้ ป๊า พี่น้องนี่นี่ เราปิดเตาเลย
โดดถึงนี่นะ
แม่น
โอ้โห ชักกันเพียบเลย ล่มบ่นี่
ค่อยๆ โดด เจื้อ
เอ้า มาเฮ็ดถ่านอยู่นี่ว่า
โอ้ย
นี่เด้อ ลำธารคักอีหลีนี่เนาะ
เป็นลำธารนะ น้ำไหลตาดตาดพี่น้องเอ้ย
แล้วไปกินเทียนเพิ่นกับ
กับพ่อใหญ่นะบ่
เออ แล้วเดี๋ยวบ่ปิดเตานี่
ฮะ
ปิดเตาแล้วเดี๋ยวบ่นี่
จะหน่อยไปยับว่ะ
เออ นี่
พักก่อน
เบิ่ง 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 ไป
อัดเลย
เตรียม เตรียม เตรียมอัด โอ้ย ให้ค้อนมันเบิดพุ่นเด้อ จังอัดมัน โอ้ อัดได้ซำนี้นะ
แต่เก่าเออ
ไอ้เทิด อัดได้แล้วจงไว้ในหนึ่ง ได้แล้ว
เพิ่นเลี้ยงเขาได้
ปากเตามันแห้งแล้วถือว่าธรรมดาได้อัดได้ ยังอยู่ส่วนมันเล็กน้อย น้องเนาะตะกี้พ่อน้องแฝดก็เฮ็ดเต่าคือกันพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แหละ พอตะกี้นี่ สองหน่วยสามหน่วยพุ่นนะพ่อน้องแฝดเฮ็ดก็ได้
เนี่ยอยู่
ตะกี้
น้องเจ้าแล้วปวดหัวให้ ถ้าไปเถียงกับแม่เด้ เฮ้ยขี่รถจักรมาได้
นี่พี่น้องเนาะ ตัว
เต่าไอ้เทิดได้นี่เนาะ
เต่าไอ้เถิด
นี่แหละพี่น้องคนดูมันนี่เด็ดทาง
นี่แล้ว ทาง ทางบ่ได้ฮ้อนเฮาเด้
เฮ้มันหอนนะฮะ
เออทางกันค่อยเว้ากินนี่เนาะ
เออ นี่เราเสียรถไฟมันใช่ โอ้ยาลายดิ
ตัวนั้นเตาไผใช่ตัวนั้น
ไป
อันน่ะ
ครับโต้ย
โอ้
พอไว้จะเทิง
คนละเต่าเนาะ
ไปเบิ่งวะ เออเราขึ้นมาพี่ไหม
รู้ให้กัน
จูให้กัน เบิ่งแล้วเบิ่งให้กันเนาะ
เออเราขึ้นมาพี่
ขึ้นมาพี่ขึ้นพี่ไอ้
ของมันอยู่เทิง
ใช้นาเราซะ
เอ๊ะเทิง
เออ ไม่เอาไม่
แต่เช่าคุณหมดบาน
นอนอยู่ถึง
เรานอนอยู่พี่เลย ผูไม่ลงก็ได้
พอลุงนั่นไปใช้แล้วเดี๋ยว
เราอยู่เรือน เราก็ได้ค่อยออกมา
แน่พอน้องแพทย์
ฮอตตัว โหดดีเนาะ
รถแล้วได้นี่เนาะ
รถไถละ
บ่แม่นแนวแล้วแบบนี้พี่น้องไอ้ฝนตกลิ้น
มันตกดิน
หญ้าลายลิแถวนี้ เป็นดินบ่เท่าอันนั่นบ่บ่เท่าอันนี้บ่
เราให้เฮ็ดเนาะ
เราเฮ็ด
ไม่ตอกนี่ก็เอาของเรา
เขาเฮ็ดน้ำเหล้าเลยเราก็ได้
พอได้ไอ้นี่เนาะ ขายแล้วก็ให้เราอยู่ทีเล็กทีน้อยบ่
มันเกิดก็ให้เกิดบ่ได้ให้เราก็ได้
<laughs>
แล้วแต่มันได้หลายได้หน่อยเนาะ
ขวดได้จักสอบนี่
ให้มัน30นี่แหละ
โอ้ สอบปูนบ่
ศพเบี้ยน้อยๆนี่
โอ้
แต่กี้เมียเจะมาอยู่กับพากันเฮ็ดทานแบบนี้บ่
เอาท่านนี่นอนนี่แหละสองคน
เต่านู่นนี่เลยเนาะ
นอนนี่แหละ
นอนในนี่แหละ พากันนอนในนี่พี่น้องเอ้ยกับเมียเราตะกี้ก็ได้
แม่นน่าสงสารได้เมียเราก็ได้จักมาฮอดไสแล้วบ่แม่นเรามาบ้านลุงแล้วบ่เนาะ
แม่ จักมาฮอดใส่แล้ว
เอาคือว่ามาฮอดแต่วานนี่
แม่นมาใกล้เลยมาฮอดแถวใกล้แล้ว แต่ว่ายังบ่เห็นอยู่เนาะ
บ่เห็น
เราอาจจะไปบนหน้าทึ่งก็เป็นได้เด้
เออ
อืม
เพราะว่าเราเคยไปเนาะ
ไปบ้านลุงแหละ
ฉันไปบ้านลุง ฉันมาไปหาลุงก่อนจั่งสิมาหาอ้ายเทิดเนาะ
ย่างลัดไปได้เนาะแถวนี้เนาะ
เนี่ยแหละไปนี่ก็บ่ได้ไกล
อืม
ประมาณ3 หลัก
ได้ยินเพิ่นเว้าว่า มา ถ้าว่าอ้ายเทิดบ่ให้อยู่นำอ้ายเทิดบ่เอาแล้วก็สิเมือแล้วว่าซั้น
บ่
แม่น เลาคิดฮอดเจ้าแรงเดะ เลาอยากมาเจ้า
ทาง FG เพิ่นเชียร์ให้ฮักแพงกันได้เนาะ
ฮักแพงกันให้เบิ่งแยงกันเพิ่นว่า
เพราะว่าคนเกิดมาร่วมกันแล้วเด้
แม่น
อืม
บ่อยาก
เอาคัน
ให้ป้าให้ทิ่มกันเพิ่นว่านะ
คันสิปาสิถิ่มกันเนาะจักสิเฮ็ดแนวใด
แม่นแล้วต่างคนต่าง
ต่างคนต่างกำพร้าคือกันเนาะ
อาภัพ
อืม พากันอยู่นำกันนั่นแหละเนาะอ้ายเทิด
กำพร้ากำพร้าพ่อแม่ยังอยู่ <laughs>
<laughs> เออ
ไอ้เทิดหูจักบ่อันเพื่อนลุง
ฮู้
เฮือนลุงอยู่นาเทิง
อืม
ไกลเติบบ่
พูดแล้วทางเล่นแล่นเช่นนะ แล่นเช่นเท้าหัวช้างพู้นเนาะ
อ
อืมื
ม
ถ้ารู้จักแล่นนะ
อือๆๆ
ชักมือหนึ่งต้องไปตามเบิ่ง
แม่น
เนาะ
แม่นๆๆ
เนาะพ่อน้องแพทย์เนาะ
แม่นไปเบิ่ง อ๋อติด
คันว่าสิถิ่มสิปะก็จักแนวใดเฮาก็ได้เนาะเออ
อีต้นเขาพร้อมเนาะ
อีต้นเด้อ้ายเทิด
เจ้าไปเบิ่งสภาพการอันอยู่บ้านเขาก็ค่อยเบิ่งในคลิปคือแนวอีตนเขาก็บ่มีหยังพ่อแม่เขาก็บ่ได้สน
แฮ่ง อืม
แม่น
แฮ่งโหดกว่าเฮาอีกตาย
แฮงหนักเนาะทางนั้นน่ะบ่มีบ่อนทำมาหากินบ่อายทางนั้นน่ะ
เพราะอ้ายเทิดยังบ่ทันได้ไปเรื่องคุ้นเคยแถวนั้นเนาะ
เขาก็เฮ็ด
ก็เลยเอ้า
เขาก็เฮ็ดทานกันทางนั้นก็ได้
โอ้เฮ็ดถ่านคือกัน
ลำบากอีหลีน้องแพทย์เอ้ย
ลำบากนั่นแหล้วพู้
ไปแก้นี่คนไม่ ตัวมัน นั่นเนาะเป็นแกนเนาะ
แม่นๆๆๆ
ตัวมันเป็นแกนพอได้เอาลง
อืม
อันนี้ได้ชาวเอาหยังตัดนี่ พื้นผ้าบ่ไอ้
มีผ้าเอา
เอาผ้าปาดโต
ไม่หยังนี่ไม่ดูบ่
นี่ดู งามนี่เห็นบ่เราปักลงนี่ฮะ
<laughs>
คือเจ้าเลื่อยเนาะ
เฮ้ยให้เล่าเลย เอางามมันพร้อม
เออ
คักแล้ว มาดูเนาะ
แม่น
เป็นทาน เวลาเจ้าได้ทานเจ้าก็แก้เข้าบ้านพุ่นอันนี้เนาะ ไปทางไหนล่ะแก้ทางไหนทางคือพี่ลึกแท้
ทางนี้ก็ลำบากทางบ่อนนั้นมันบ่อนเดียวนั่นแหละ
อื
นี่นะ
ม
เออมันมีทางเข้ามาอีกในนี่กันเนาะ เออ
ทางออกใส่บ้าน
พอแพทย์
รถจักร
เฮาบ่รู้ทางซื่อเนาะ
แม่น เฮาบ่ฮู้ทาง
อ๋อไปนี่มันห้อยรถจักรเขาออกไปหั่นแหละออกไปเรื่อยๆของพุ่นแหละ
โอ้ เกี่ยวทางเส้นเทิงอะ
เจ้าฮู้บ่
<laughs>
พอสิเลาออกอยู่ แม่นบ่อ้ายทางเส้นเทิงอะเนาะ
ทางขึ้นนั่นแหละ
นี่
มื้อหน้าเฮา
ขี่ลงมาพี่เนาะ
โค้งมา รถจักรไปได้เนาะ
ได้อยู่จากไป
เอ
รถไทยเนี่ยมันลำบากใช่ไหม
อ
มันจะเปื้อนเนาะ
ท่านี้แหละหม่องเดียวนะ
โอ้โหรถไถก็แม่นแล้วผู้เบิ่งยางมันผู้
สมมุติว่าเมียเจ้ามาเนี่ยเจ้าแนวใดเจ้าก็ฮักแพงเมียเนาะ
เอาเราว่าอยู่เนาะ
เว้ารถ
อ๋อก็ให้อยู่นำอยู่แหล้วเนาะเห็นในซั่นเนาะ
เอาคือเก่า เอาคือเก่าฮักแพงคือเก่าเนาะ
จะได้กับคนอยู่นำกัน
แม่น
ท่านจะทิ่มสิป้าเขาแห่งไปเล่ร่อนเนาะ
สิเฮ็ดแนวใดล่ะ อืม
เจ้าเลยต้น นี่ล่ะพี่น้องลูกผู้ชายตัวจริง
แม่น
บ่ทิ่มกัน
บ่ทิ่มกันเด้เราฮักแพงกัน
คันสิบ่เบิ่งเนาะ เฮ็ดแนวใด
เอ้าว่าสิมาฮอดแล้วยังบ่เห็นมื้อนี้เนาะเพราะว่าใกล้แล้วเดะเมื่อวานนี่วะ
แม่นบ่
แม่น
ติดตามข่าวอยู่ไปกะไปบ่ได้มาวาน
คือว่าใกล้สิมาฮอดแล้ววานนี้ ย้านเพิ่นขึ้นไปหาลุงเพิ่นก่อนเนาะจั่งสิมาพี้
คันเฮารู้จักเฮือนลุงเพิ่นว่าเฮาไปตามเฮือนลุงเพิ่นลองเบิ่งเฮาหั่นนะ
แม่นเฮาบัดบ่จัก
เนาะ
ไปนะถึง ฮู้เลยแหละ เฮ้ยลุงคำดีอยู่ไสว่าสิเขาก็บอกเลยแหละ
เออไปบ่มื้อนี้
<laughs>
ลุงคำดีเนาะ
เออ
ลองเบิ่ง
แม่น
เอาเทื่อเห็น
คำดีมันดีดีแท้ซั่นว่าดีประวรหั่น
บางเทื่อเราอาจ
เขาก็ฮู้เลยแหละ
สิไปนะหั่นแล้วเราบ่กล้ามาเพราะว่าย้านทางนี้บ่รับ
อืม อืม
เนาะ
แม่น
ย้านไอ้เทิดแบบว่าบ่รับหั้นนะ
เป็นได้นั่นก็ได้
พอน้องแพทย์
แม่น
หากเดี๋ยวนี้เปียกแล้วได้
ฝนแฮงเข้าแฮงเข้าได้นี่
ใช่ เที่ยงพูน
โอ้เธอ
ไปไปเถิด
จักหน่อยจังไป
หน่อยบ่
จักหน่อยจะไปเถียง
โยฝนแฮงเข้าแฮงเข้าได้นี่
<laughs> คนแห้งแน่
เจ้าล่ะ
เปียก
บ่ค่อยมีเวียกแล้วบัดนี้เนาะมีเอาอีกรถหนึ่งบ่
หือ
เจ้าจะไปแก้เอาอีกรถหนึ่งบ่
จุดเด้อเนาะ
อืม
ฝนตกเนาะ
จอดไว้นี่ได้บ่รถไถนี่
แต่ว่านี่แหละ
บ่ย้านเสียบ่ ไผสิมาขับรถไถเนาะขับไปขนาดคนมือสมังยังยากแล้ว
<laughs>
แม่น
เจ้าของอยู่เทิงเนาะ มันก็ออกมาอยู่เจ้ามันก็
ออก ผ่านนา
โอ้
นอนนำกัน
เราซ้ำ
อันลูกเจ้าของที่นี่บ่
เด้นี่ก็แม่นอยู่ นะ
โอ้
เลี้ยงงัว
แม่นบ่นี่ป๊อ
งัวบ่มันพื้นที่
งัวยัง งัวหลายแท้นี่
มันเป็นตาเลี้ยงไหมบ่น้องแพทย์เบิ่งหญ้า
เป็นตาเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงหญ้ารกช้ำผูกงัวหลายพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีอยู่ไอ้เทิดนี่เราดูได
งัวแล้วเลี้ยงงัวแล้ว
ดูเบิ่งแล้วปลูกในหันแน่
หมักเผ็ดหมักเพือยเนาะ
ถามพ่อเฒ่าเนาะ
ฮะ
แล้วขายแล้วก็ปันกันได้มื้อน่ะ
ปันกันบ่เถิด
ได้เงิน
แล้วสิได้สุ
พอได้
100,000ว่ะให้พ่อเฒ่า60เรา40
คนหูบุญคุณเนาะ
แม่น อยู่ไสก็อยู่ได้แบบนี้
คือสิแม่นนางใบนี่เมียไอ้เทิดนี่เราทนอยู่ทงพุ่นบ่ได้ต้องไปผูกลาว
แม่น
อืม
จักผูกลาวเฮ็ดหยัง
อ้าวบ่ผูกเพิ่นไปม้างไปเพนะย้านเพิ่นม้างไปเพของเขานะ
อืม
คันลมลาวดีๆเราก็คือฮู้เรื่องอยู่
เออ เนาะ
ฮู้เรื่องนั่นแหละตอนข่อยมาเราคือธรรมดาอยู่
ธรรมดา
บอกคะแนนบ่เฮ็ดให้เราฮ้ายนะข่อยว่า
เราอันนั้นเราผิดกรรมเนาะผิดกรรมผิดอันนั้น เราเลยเชยไปเลยบัดนี้
ถ้าเวลามันร้ายแล้วแบบจักมันเป็นไปได้แล้วนะคนน่ะ
จะมีวิธีกล่อมอยู่บ่ จะว่ามีวิธี
อืม
อย่าว่าร้ายแล้ว มีวิธียั่ว
ถ้าแบบว่าบ่ได้ใจมันน่ะ
เออ
นี่แหละเราต้องบ่ให้รุนแรงเนาะ
แม่น
บ่ให้
คนมันอันสิเว้าแล้วก็เสียแนวคิดแหละเนาะแต่
แม่น
อืม
ยังน้อย
ตัวเห็นเราเจออิหยังมามากมายแต่ยังน้อยก็บ่จักแหละเพราะว่าทางครอบครัวเขาก็มันแตกแฉลกขาดเด้
อืม
มันอันแบบ เว้าง่ายๆจะบ่สมบูรณ์เนาะภายใน
แม่น
ไปอยู่มันเนาะ
ครอบครัวเขาอะนะ ก็น่าอีตนใด
แม่นๆๆๆ
เพื่อสิมาเจอกับไอ้เทิดนี่ก็จักเราไปร้อยป่าพันดงล่ะ
อืม
แม่น
มาเจอแล้วมาเจอบัดพอได้อาศัยฮักแพงกันกับอยากอยู่นำกัน บัดทางนั้นบัดบ่ให้มาบาดนี่อยากผูกไว้
แม่น ผูกไว้ โอ้ยเนาะ
คันมาทางนี้เราก็คือกันหั้นแหละเราก็เนาะมันจะบ่คุ้ม
ฮัก
ยันว่า
ฮักแพงคือกันเนาะ
เออ
เจ้าก็สิผูกไว้บ่
เดี๋ยวเรื่องฮักก็เรื่องฮักของเมียเนาะว่าไผบ่ฮักลูกฮักเมีย
ค่อยเว้าค่อยจาค่อยนั่นกันนั่นแหละเนาะ
อ่า
เออ
คันว่าเฮ็ดคือเก่าก็โย ก็จำเป็นแหละ
บ่จักก็
จะผูกแล้วเนาะ
อา
อืม ผูกไว้ก็เบิ่งอาการดีแล้วก็ ปล่อยเนาะ ดูแลเว้าง่ายๆซะ บ่แม่นว่าสิปะละเลยผูกแล้วสิปะละเลยเดะดูแลแบบว่า
อืม
เขาผูกไว้ในท่อเห็นอยู่
ให้ เออ
ในคลิปมันนะ
แม่น ต้องดูแล
เจ้าอยู่อยู่ว่าตอนเขาผูกแล้วนะ หรือจะมาแล้ว
มาเลย
อืม เจ้าไปพู้นได้จักมื้ออ้าย
3มื้อบ่หรือ4มื้อ
3-4มื้อแล้วก็เลยลงมา อืม FC เพิ่นว่าอ้ายเทิดคือบ่ตัดผมแหน่เพิ่นว่า
อืม
บ่มีเวลาเนาะ
อาบ่ค่อยได้เข้ามานั่นในบ้าน
บ่ได้ค่อยตัดเนาะบ่ได้ค่อยมีเวลาเข้าไป เออทางอ้ายเพิ่นก็ได้
จงสิมีเฮ็ดทำแถวนี้ก็แพ้
เฮ็ดบ่ได้ออกบ่เถอะ
อ้อเฮ็ดละโงกนี่เข้ามาหาทางนี้แหละ
อืม
มีแต่ในนาเรานี่หลาย
พอได้แกงเนาะเป็นจั่งหญ้าคือหลายแท้ว่าสะออนหญ้าให้งัวเด้เนาะ อืมมาปล่อยไว้กินแถวนี้เบิดมื้อ อือ
บ่ธรรมดาเนาะ
ๆแม่น
นี่แหละอ้ายเทิดก็เรายังยืนยันเราเรื่องฮักแพงก็ยังฮักแพงแต่ว่าให้เมียน่ะเปลี่ยนแปลงแล้วบัดนี้เนาะ คันมาก็ได้ ข้อยย้านเรามาฮอดเฮือนลุงแล้วล่ะเราบ่ทันได้กล้ามา
อืม แม่นบ่
เรื่องฮ้อนน่ะฮ้อนเลยเนาะ
ข้อยว่าอยู่มาแต่หลายมื้อล่ะ
ตาม ย่างมาบ่
จะเราย่างมาแต่ไส
ขี่รถมาฮอดอันนี้วะ
ฮอดเชโนล่ะเนาะ
แม่น
มื้อน่ะ
ฮอดพะลาน
เออแม่นบ่
ฮอดพะลานแหละ ย่างมาแหละเห็นอยู่
ดงเห็นบ่เขา
ลงเห็น
มันก็ 2-3มื้อเลยเด้
อืม
แม่นแต่อันนี้ได้ข่าวว่าอยู่แถวเซโนนี่ว่า กับ จักแม่นหรือบ่แม่นนะ
ข้อยว่านะแต่ว่า
คุ้นๆเขาเว้านะ
ระยะเวลานี่ฮอดแล้ว
แม่น
แต่เก่าเราก็ย่างมาเจ้าเด้เฮ็ดบ่ได้มานะย่างมาบ่เจ้าก็
มาฮอดตลาดเซโนหั่นแหละขี่รถลัดรถเนาะตามมา
ย่างมาบัดนี้
เออ
เอา
ฮอดเซโนย่างมาค่ำฮอดน่ะ
พอดีค่ำ8 โมง9 โมงเนาะ
อ๋อ ขนาดเจ้าเป็นผู้ชายย่างไวซะเดะน่ะ
เฮาบ่พอเนาะคันถ้าเฮาพอสิมาส่งอยู่เนาะ
แม่น เฮามันบ่เพาะบ่เพาะเลา อืมติดโต
บ่ธรรมดาเนาะว่าน้องแพทย์ชีวิตเนาะอาภัพทั้งสอง
แม่น
อาภัพทั้งสองแล้วบัด โดน
มันยากนำนี่แหละเฮาก็ได้เนาะคันว่าสิเบิ่งก็
ทั้ง บ่มีบ่อนอยู่บ่มีดินตัวเอง
มีบ่อยู่บ่เซา
ยากนำบ่มีดินตัวเอง
เฮาก็
อื
อยู่ในชายกามันก็ลำบากใจทั้งผู้เจ้าของเพิ่นแหน่แหล้วเนาะ
ม
แม่น
นั่น จักหน่อยถือว่าเป็นหั้นเป็นนี่มานี่
คันมีดินตัวเองนะ
ของที่ของทางเพิ่นสิ
อันนั้นพี่น้อง
คอยรับโทษรับหนี้ไปนำได้เนาะ
แม่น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 
คันเฮามีดินตัวเองยังว่าเนาะ
อืม
ถึกว่าอยู่ลูกเมียตายเด้เนาะสมมุติว่านะ
ก็แนวขี้ร้ายเนาะ
อืม
ว่าทางบ้านเพิ่นก็บ่ได้ อันนี้เนาะ
ทางบ้านมันก็บ่ได้รับรู้
บ่ได้รองรับ อยู่นำกันแบบ ผัวกวงเมียกวง
ว่าซั่นซะเนาะ
ว่าซั่นซะ
คันสิ ทิ่มก็ทิ่มได้
แต่ว่านั่นอีตนบ่
อีตน
อีตนนั่นแหล้วข้อยว่า
เอ้าถามจากปากตรงๆนี่ยังฮักแพงกันอยู่บ่อ้ายฮักอยู่บ่มีความผูกพันยังฮักอยู่บ่ อ๋อ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยผัวเมียเคยอยู่นำกันเคยอยู่เคยกินนำกันแล้วมันมีความผูกพันยังฮักยังแพงกันอยู่เดะ
คนภายนอกบ่ฮู้ดอก
คนภายนอกบ่ฮู้เรื่องของครอบครัวเดะ โตพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าไอ้เทิดนี่เลาก็ดีเดะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถึงเมียสิเป็นแนวใดก็ เลาก็ยังฮักแพงยังรับได้คือเก่าหายากคนแบบนี้ฮะ
แม่นพอแพทย์เด้
อันนี้เดะส่วนหลายนี่ถ้าเมียเป็นบ้าเป็นงัวหยังคนอื่นเขาอยากปะไปโลดเดะ อันนี้เรายังรับยังปิ้นสิปิ้นสิปัวอยู่นำกันได้เรายังรับได้ ก็บ่โดนก็ดีก็เซาคือลุงจะเว้าแหล้วเนาะ เพราะว่าเราคลอดลูกใหม่นี่เราสิเป็นแบบนี้นะ
อืม
มันจะเป็นง่ายเนาะ
ได้ยินเขาเจ้าเว้า
แม่น
แล้วพ่อแพทย์เห็นอ้ายเทิดอยู่ไสวานนี่อยู่เทิงพุ่นบ่
เห็นอยู่เถียงเนาะเธอเนาะไอ้เทิดมาแต่บ้าน
อืมเที่ย
เออ ไปลงมาพี่เนาะ
แม่นข่อยบ่ได้ลงมาที่ว่านี่อยู่เถียงนั้น มามื้อนี้เห็นแต่น้องเพิ่น จุดถ่านคือกันอันนั้นก็ได้ อยู่เทิงพุ้น
ต่างคนต่าง ลำบากเนาะไอ้น้องก็ได้
แม่น
คันไปอยู่ในหานเขาก็ คือว่าเล่นเนาะน้องนุ่งเขาก็บ่คักหั้นแหล้ว
บ่คักบ่แน่
เราก็บ่พอสิมีเนาะ
ไป
อันนั้นก็ได้
เขาก็เว้าหันเว้านี่เนาะ
คันออกมาอยู่แบบนี้ แต่คันเมียบ่เปลี่ยนบ่แปลงก็มันจะอยู่ยากอีกเนาะ
ยากแหล้ว
ก็ของที่ของทางเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นว่าเพิ่น
เออ
เพิ่นก็บ่อยากให้อยู่
มัน ลำบากแน่เนาะ
เมียก็สิเปลี่ยนสิแปลงอยู่แล้ววะก็สิเบิ่งกันก็สินั่นอยู่ดอกปานนี้
แล้วน่าจะดีแล้วเราเขาจึงปล่อยเรามา
แม่นก็ได้ยินข่าวว่าไข้ขึ้นแหน่ได้วะ เนาะ
แม่น
ดีขึ้นแล้ววะ อืม
ถ้าเบิ่งนำกันนี่แล้ว
คันว่าบ่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ได้เนาะ บ่ไปมากไปหยังของเขาอยู่ในไผ
บ่ฮ้างบ่ม้างบ่ฮักบ่เพของเพิ่นก็ได้เนาะ อยู่ไสก็อยู่ได้ แต่กี้น่ะเคยนอนอยู่บ่อยู่ในป่าในหยังแถวนี้
เธอก็นอนในนี่แหละแคมเตานี่แหละลงมา
แคมป์เตานี้
จกถ่านมันหาย้
โอ
นั่น
อันนี้บ่บ่อนเฮ็ดห่มนอนนี่
<laughs>
เออต
นอนอยู่เที่ยงมันก็บ่นอนมันลงมานอนอยู่
ัดไม้ชุมกันแล้วก็นอนอยู่นี่เนาะ เออ
ดังไพ่ไว้ก็นอนเนาะ จันงูเงี้ยวแขวกระป๋อมมาครบ
นอน กลางดินกินกลางป่า กินกลางหญ้าอะลินี่
บ่มีเพื่อนมีชานให้ประแพทย์เอ้ย มีดินดอนตอนหญ้า ทำไมมีดินดอนตอนหญ้าของตัวเองว่าดินจัดชั้นคืออันวัดเขานี่เด้ แถวไอ้สิงห์อยู่นี่เนาะ
แม่นไปอยู่กับไอ้สิงเนาะ เออ
เก็บซี
คันสิไปเฮ็ดหาหยังก็มันบ่มีนะเฮ็ดแนวหา
มีเนื้อหาเนาะ
เราบ่มีต้นทุนเนาะ
เฮา บ่มีเครื่องมือเครื่องอันนั้น
พอได้แต่เฮ็ดถ่านขายและซื้อข้าวซื้อน้ำ
คือหมู่นั่นแหละ
อืม
หากินเป็นวันแหละ
ชวนเราเมื่อเถียงเป็นได้ไป
ฝนตกเนาะ อ้าโตพี่น้องเอ้ย
ชื่อมีมาหาหกห่อพี่น้องว่าตอนอ้ายเพิ่นอยู่
เดี๋ยวเราเพิ่นหิวข้าวเนาะ
แม่นไปอ้ายไม่ยังมาเถียงบ่
ไปไป ไปมื้อเที่ยงเลย
ไปสิกวาดนี่ลงก่อนบ่
บ่ ยางทางเด้อง่าย
บ่แล้วข่อยสิลัดเอารถ
นี่รถอยู่พี่เด้ไปไปยังเจ้าพายัง
เจ้าย่างเด้อข่อยสิลัดเอารถเด้อ
โดยโดยโดย
ๆมานำกันบ่
แม่น
ครับ
โอ้ยังหึงเด้เธอเด้อจำนี่ก็เพื่อสิเบิดนี่
ค่ำเฮาอ่ะ
พูดแล้ว <laughs> อย่าค้ำพูดแล้ว คือมันสิเบิดบ่แม่นง่ายเด้